ล็อกเก็ตปลดหนี้บูชาครูหลวงปู่ชื่นวัดตาอีจังหวัดบุรีรัมย์ปี2545รุ่นสร้างกุฏิหลวงปู่ชื่นท่านในสร้างอย่างตั้งใจเพื่อไว้บูชาติดตัว ด้านหลังบรรจุด้วยผงพุทธคุณอิติปิโสผงนวหอรคุณผงอิทธิเจผงม,มหาราชผงคลายเจดีผงชั่นรงใต้ดินผงว่านมหาปราบผสมกับผงตะไบเจดีเก่าของขเขมรและฝั่งเทะชัยบัวรอบท่านบอกว่าจะได้มีโชคมีชัยไปตลอดและอุดด้วยผงเหล็กน้ำพีหลวงปู่ชื่นท่านยังได้ย้ำอีกว่าให้บูชาให้ดีจะกินไม่หมดจนไม่มีมีแต่สุข ถึงแม้หลวงปู่ท่านจะมรณภาพไปแล้วหลวงปู่ท่านมรณะปีพศ2547แต่ก็ยังมีผู้คนเสาะแสวงหาวัตถุมงคลของท่านอยู่ไม่ขาดเพราะว่าใช้แล้วเห็นผลดีแรงเห็นผลทันตาอธิษฐานได้ดั่งใจปรารถนาหลวงปู่เป็นหนึ่งในพระสงฆ์ที่เป็นที่เคารพบ,บูชาของสิทธิานุสิท์และผู้คนทั้งหลายที่ศรัทธานในบุญบารามีของท่านวัตถุมงคลของหลวงปู่ชื่นเป็นสุดยอดวัตถุมงคลแห่งยุคที่ต้องมีไว้บ บูชา